Kaqlawq daeq daer tuvbanq cawq, uibanq tuvtuv-aer tuvbanq cawq, dawqkawq kawqkawq-aer tuvbanq cawq ma, aqcir caer caer yeur yeur-aer tuvbanq cawq.
ถึงแล้วนะคุณผู้ชมนี่คือร้านบาดอนโซ่คาเฟ่นะครับนี่เปิดตั้งแต่8โมง30 นาทีถึง 22 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับโอ้โหดูวิวสิครับคุณผู้ชมสวยมากเลยทีเดียวนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบาดอนโซ่นะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศสดๆที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับดูไปตรงนู้นนะครับนั่นคือภูเขาน่าจะไปทางขึ้นบ้านห้วยหมากนะครับบ้านห้วยหมากจะปลูกกาแฟอยู่นะครับและตรงนู้นเนี่ยมีหมอกเห็นไหมครับแล้วข้างล่างเนี่ยจะมีแบบนาขั้นบันไดนะครับถ้าเกิดว่าข้าวขึ้นแล้วแบบว่ามันเขียวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศดีมากเลยทีเดียวนะครับสไตล์คล้ายๆกับเวียดนามนะครับแต่ว่าบนทุ่งบนอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นสไตล์แบบสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมก็มาชมกันได้นะครับที่นี่นะครับพอมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงเนี้ยฝั่งตรงเนี้ยเป็นร้านนะครับร้านตรงนี้จะมีไฮไลท์ในการถ่ายรูปอยู่ก็คือตองแล้วก็น้ำเต้า นะครับก๋วยสไตล์ตามอาข่านะครับผมพอหันมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยตรงนู้นเนี่ยเป็นวิวบ้านเทิดไทยครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ บ้านเทิดไทยเนี่ยบ้านปลูกเรียงกันนะครับจากตรงนี้นะครับเห็นไหมสวยเป็นยาวไปจนถึงนู่นนะครับพอบนหมอกภูเขานู่นนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนู้นนะครับก็จะมีพระธาตุสามเต้าอยู่นะครับถ้าเกิดว่าหมอกจางลงนิดนึงเนี่ยมันจะมี พระธาตุอยู่เป็นสีทองนะจะสวยมากถ้ามาดูกลางคืนนะมีไฟส่องตรงพระธาตุเนี่ยจะเป็นยอดแหลมๆสวยทีเดียวครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่สูงนะ มันก็เลยทำให้แบบ อากาศแบบ พัดมาตลอดอ่ะคุณผู้ชมมันทำให้เราแบบ สดชื่นนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาช่วงเช้าๆเนี่ยถ้าได้กาแฟสักแก้วนี่จะดีมากเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟกันนะคุณผู้ชม